กันตะกาสีหรือเปล่านั่นแหละ ได้มันไทยหูหน้า
สบายดีจ้ะพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขสุขคนเลยจ้า ป้าพี่น้อง
หน้าโคตรไทยกัน
แดดบดเลยพี่น้องเอ้ย
แรกดอก
อากาศมื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง ป้ารถพอ
ขี้ดินยังไงกุ้งกุ้ง
สนางค่ะพี่น้องต้มน้ำผักยาพี่น้องเอ้ย
อยากข้างบึง มิดเดือน
โอ้ยจะเป็นพี่น้องเอ้ยง่ายไปง่ายมาแต่เช้ามานี่พูด เอาเอามึงมานี่เอาเอาเอา ตายบ่านี่เอาเอาเอาแค่คอยซะง่ายลัง ง่ายไปง่ายมาแต่เช้าโอ้โห เตียงตัวนี้ง่ายได้ทุกบอน ง่ายมาพี่อีกพี่น้องเอ้ย
เอาบ่
อยู่นี่น่ะนะโฮมตลอดอยู่ดอก
เนาะอยู่นี่มองมันแล้วก็ได้ง่ายจ้า
พ่อเปิดประตูนี่บ่ เปิดประตูนี่บ่
เอฟซีบ่เข้าเรื่องเนาะนี่บอกว่า
เบานนท์เซาหน้าพี่น้องเอ้ยเบาสวย
มาลิดน้ำ
เพิ่นมาหลินน้ำอยู่บ้านนาโมงป้าไก่สำได้กะนำมาจนได้เนาะ
มันบ่เมื่อจังเทื่อ
เออ
มันน้ำเอาเลย
หาแล้วผู้เมื่อจากเถื่อยังวะ เห็ดกินพี่น้องเอ้ย ปลาพี่น้องปลายังกดน่ะ
ปลา ยังกับ
บ่เป็นไข่มันออกวะนี่ โลเท่าไรเลยนี่นะ
ปลาสกลาง
โลเท่าไร
โล40
เออคิดเดี๋ยวคือปลาปากเนาะ คิดว่าปลาปาก
ปลาสกลาง
มาเห็ดอาหารให้เขากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พ่ออยู่ว่าไผกะ
สบายดีพี่น้อง กำลังสิทอดปลา
กำลังสิทอดปลาจ้ะพี่น้อง
ปลากินกับตำ
หาน้ำมันอยู่พี่น้องเอ้ย เบาไก่เป็นออกไปซื้อน้ำมันให้ กินกับตำหมากฮุงหมากฮุงเฮาก็ซอยแล้วแล้ว แม่เสี่ยวเพิ่นซอยเองพี่น้องเอ้ย
ใส่ก่อนก็ได้ใส่ตรงนี้
ทอดปลาพี่น้องเอ้ย บ้าเป็นปลาซิแซ่บ เฮ็ดกินเก่งนี่ เฮ็ดกินเก่งนี่ ไปไสผัวก็บ่หิว
เอาไปซื้อโดรน
ทางนี้หลิ้นโดรนแหละ ไก่ซื้อได้โดนเลยนะ
เออ ยังหลิ้นได้อยู่
ซื้อสักปี 2 ปีเลยอะ เอาไปจกตาแม่หน้าซะตั้งหน่อย <laughs> จะเขียนมาใส่จิ้วไปว่ะ
ส่งแล้วมันน้อยแล้ว
<laughs>
มันก็บ่ได้จ้ะ
บินไปเบิ่งทางนกเอี้ยงอยู่ในกรงตาลข่อยเด้อ สวยเด้อ
เพราะมันมีไข่มันจะบ่
ของบินน่ะสูงๆ ได้จนลิบพู้นแหละ หากแต่ว่าอัน มันอันกล้องบ่อยากแจ้ง
ก็ได้
เฮ็ดเอียงกันพี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังสิเอาโดรนขึ้นพี่น้อง
มันต้องม้วนตัวนี้ไป อันนี้ตามเข็มนาฬิกา
อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง สิรอดอยู่บ่นี่
มันสิบินได้บ่แห้งอะเนาะ บินมาตามข้างเจ้าของ
ก็สิขึ้น สิขึ้น
จับปีนท้องนี่ละบัด เห็นอยู่บ่ในกล่อง โอ้ ตาม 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 โอ้ โต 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 ใส่ไข่ ใส่ไข่ ดูนกเอี้ยงดู สวย ดูนกเอี้ยงดู แจ้งอยู่กล่อง แต่คนคือจ้างไว้ได้บ่นี่ ค้างไว้ได้บ่
ได้ เอาขึ้นสูงๆ นะเขา
เห็นบ่ในกล่อง
เห็นอยู่ แจ้ง โอ้ย นึกว่าถามข่อยใช่เหรอ
แจ้งอยู่ มัน มันแจ้งเลย
แคปแล้ว พากันลองโดรนพี่น้องเอ้ย ว้า ตื่นซะนางเลย ทอดเทื่อละซอง ติดบ่จักเนาะ บ่ได้ใส่แป้งเนาะ แป้งเฮาก็มีแล้วค่ะ
โอ้ ลมแฮงเลย คักอีหลีพี่น้อง ใช่แล้วบ่นี่ ยังอยู่ เออ
อ้า พ่อไก่สิขายให้อัน
ตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ลง ตัวนี้เลี้ยว เลี้ยว
พ่อไก่สิขายให้บ่าวสวยแล้ว บ่าวสวยสิเอาเมือเลยบาดนี้
กดกลับมาดูฮะ
กระเทียมตื่น
ป๊าดโต อิ่มแล้วบ่
ต้มยาเลยเนาะ
จักโมงแม่จะมามื้อเช้านี่
มา
เลิกไวเนาะมื้อนี้ มื้อคืนนี้เนาะ เออ เออ
พ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่นะ มึงเพียง หน้าเพียงหนูมา
เฮ้ย จะซื้อไก่นะ
ข้างหลังนี่ลุงไก่ไปจ้ามันน่ะ
สุกหรือยัง ได้เลยพี่น้อง อะไร
เอาเรื่องใหม่เฉย
คือพายไว้ในโตแหละอันนั้นนะ
บอกแม่
ให้พ่อสวยบ่
คุณ
ให้พ่อสวย
คุณ
คือพายไว้ในโตแหละนะ พ่อนนท์เราซื้อเลยได้
นี่
เอาให้พ่อนนท์ได้ไหมลูก สิหายซะเนาะบาดนี่
เดี๋ยวจะดื้อเด้อ เดี๋ยวจะคอยซื้อเด้อ เด้อ ขอความเด้อ
อันบอกพ่อไก่ว่าก็อันสามีนะบ่เฮ็ดช่องนะ แล้วเฮาน่ะสิเฮ็ด คันเฮาเฮ็ดนะ อันเฮาถ่ายคลิปตำอิดนะ เฮาว่าอยากถ่ายคลิปไปซื้อสกูตเตอร์ <laughs> บอกว่าหัวมึงใหญ่เนาะ ว่าอันนี้ <laughs> หัวมึงคือใหญ่เนี่ย เฮาว่าสิถ่ายคลิปให้พ่อนะไปซื้อสกูตเตอร์ให้ เออ <laughs> บอกแม่ง เออ พ่อน่ะป้าหัวมึงคือดีแท้ กูไปซื้อสกูตเตอร์ มึงถ่ายคลิปตำอิดเหรอ <laughs> อยากหัวแหว่ง หวังได้อีหลีได้อันนี้นะ
น้ำก้อนอยู่ตู้เย็นนะเด้ อะไรอยู่
มีไปเอาน้ำก้อนน่ะไปลูก ไปอยู่ตู้เย็นไปลูก
น้ำก้อนทางเท้านั่นใช่ไหม
เงินเพิ่นน่ะ
ย่านแต่อัน
ย่านเบิด
เจ้าเอาพี่น้องเอ้ย
10 พัน เหลือ 10 พัน ได้ไปซื้ออยู่ไวๆ
เออ หั่นแหละ
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
เอาไปไว้เลย โอ้ หลิ้นแล้วละพายกลับแล้วเนาะ
ผ่านหมอย
พายกลับโลด สิเอามาอ้างหมู่เด้ อ้างหมู่อยู่เฮือน เห็นบ่ อยากเมือ อยากเมือ อยากเอามาอ้างหมู่ อยากเมือแล้ว อยากเอามา หมู่มาถ่าอยู่เฮือนเด้ หมู่ถ่าเบิ่งอยู่เฮือนอยู่
เออ เพิ่นสิมาอ้างหมู่เลย
เออ หมู่ถ่า
ยามมื้อแลงนี่ข้อยก็สิเล่น
หมู่ถ่าเพิ่นสี่ห้าคนอยู่เด้
เล่นให้หมู่เบิ่งนี่
เออ อยากมาอ้างตาหัวเลย
อย่างแพงก็ซื้อเองอีก มาดีเนาะ
พ่วงแต่เงิน โอ้ย สาวข่อยนี่แม่ติดหนี้ 13,000 พี่น้อง ท่องหมดมื้อ
มันนั่นไปสุกะไปเอาคนล่วงลาย
ในโตนั่นนะ มันเอามาให้
ของคนนี้เลย
แล้ว แล้วเขามองอยู่
บัดนี้
เฮ้ย
บ่ยอมปลาเลยทุกคนมาดินี่ เขาบ่ซื้อเอาดอก
พายกระเป๋าแบบนี้คล้ายๆ บ่าวสวยอยู่ได้เนาะ คืออยู่ได้
<laughs>
ห่วงพี่น้องเอ้ย
สัตวแพทย์ สัตว์ตาย
เพิ่นย่านอันพ่อสวยกับพ่อนนท์เอาอันโดนเพิ่น
เราจะเอาหากระไปเนี่ยซองสุดท้าย
จักมื้อเฮือนจะมีเฮบ่ เฮือนไม่เฒ่า
เอื้อยนะกายลงไปเลย
ข้อยสิไปตึกเรื่องของบ่สวยจักมื้อ ข้อยสิพังห้ำมาตึก ปลาใหญ่ขึ้นมาให้เพิ่นเดือนละ
เรื่อง
เห็นอยู่หมู่บ้านนี่
เอาละกายลงไปที่สว่างนั่น
นี่นะ เดี๋ยวมีไปอยู่ตลาด บ่มีจักหน่อยรอตลาด
กะแซมีอยู่น่ะเป็นแถวอยู่แหละ จักมาแต่ไสเลยเด็กน้อยเป็นแถวอยู่ เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงมาสุขุสุขคนเด้อ สบายดีจ้าทุกคน